อ้าวเหรอ
เอ่อต้องโนเนียนอันนี้สวัสดีทุก ๆ คนที่ติดตามอันนี้เขาจะมาซอยให้สั้นหน่อยนะ
ไม่ใช่นอนหนู
ก็เป็นตัวยูนะตัวยูถ้าตัววีมันจะแหลมไงเอาตัวยูกลมๆมนๆ
อ่าเพราะว่าเรา
เดี๋ยวเราจะมาหนีบก่อนนะผมค่อนข้างจะอยากโศกเดี๋ยวเราหนีบก่อน
ใช่
หนีบให้เงาเด้งเราใส่ตัวสะตัวสามไปแล้วคือให้มันบำรุงผม แล้วกันความร้อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราต้องหนีบเน้นๆนะ
ใช่บ้านเจ๊แล้วมั้งบ้านผู้ใหญ่อะใช่ไหมไปกับแฟนเปล่า
นะ
อ้าว
หนูขายคนเดียว
เออไม่ใช่หรอก
ก็ไปคนเดียว
น้องคนเดียว
ขายแถวไหนแถวนี้ไม่ได้มาใช่ไหม
เอ่ออันนี้
มาเมื่อเช้าหนูก็
อันนี้เราจะมาซอยกันแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนขอหมุนงี้อึ๊บ
เมื่อเช้า
โอ้มันเวียนหัวนะหมุนก็โอ้โหรู้ว่าคนแก่ยังจะหมุนอยู่นั่นแหละ
มา
เออ
เมื่อเช้าเขา
เอาแค่นี้พอนะ
เมื่อเช้าเขาก็มาเจ๊นางเขาไปไหนก็ไม่รู้
ไล่ไป ไปไปเลี้ยงที่กระถินเอาเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะ อันนี้เราก็ซอย
ไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์สด
อืมไม่เสียดายเลยเนี่ย
เสียดายมันยาว
นี่เราก็ซอยสามรอบ
เอาเอาเอาพอดีพอดีนะ
อืม เราก็ถึงบอกว่าไม่ต้องไป
เอาพอดี เออ เออ
ไปตื่นเต้นมากว่าเธอเดี๋ยวจะมาร่องร้องไห้กลับไปบ้านฉันไม่
มันสั้นเกินใช่ไหม
ฉันไม่ช่วยเธอแล้วนะ
มันช่วยไม่ได้แล้วออกไปแล้ว
ฉันช่วยเธอไม่ได้แล้วแหละ อันนี้ก็
เออ
ซอยขวาโยกซ้ายนะคะ
เออสั้นเกินก็ไม่สวยใช่ไหม
สั้นเกินก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่
แต่มันยาวเยอะนะ
ยาวไว้ก่อนเถอะ
ข้างหลังไม่ต้องหนาไอ้ปลายปลายไม่ต้องหนาเท่าไหร่ใช่ไหม
ได้ไม่หนาหรอกเพราะว่าเราซอยยกนี้มันจะบางผิวพอดีเหมือนสไลด์ไง
เออ ใช่ อ่า
นี่เราก็เก็บนิดนึงค่ะเดี๋ยวโทรให้แป๊บอยู่มันติดไปไหนวะไปเอาไก่มาไม่รู้เพราะพรุ่งนี้วันหยุดนะจ๊ะคุณนายพรุ่งนี้เขาหยุดนะจ๊ะ
หยุดอะไรกัน
จ้ะ
พรุ่งนี้เขาหยุดคนไก่ก็ไม่มีไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเรื่องอะไร
มันไม่ใช่วันหยุดนี่นาไม่ใช่
ไม่ใช่มันไก่ไม่มีหรือว่ายังไงเราไม่รู้ไง
เออเขาเขาบอกแล้ว
เราไม่รู้ตรงนี้เพราะว่าลูกน้องเขาบอก อันนี้อย่าเพิ่งคุยใช่ฉันซอยผมอยู่อันนี้เล็มนะคะ ช่วงบนจะดูเยอะนะ ผมปลายเพราะว่านั่นเกินแล้วมันจะบางเนอะ
อืม
ข้างๆเราก็
เป็นคนผมไม่บางนะมันจะบางแต่ข้างหน้าหน่อย
อืม ข้างๆเราก็ไล่แค่นี้พอไหม
อืมพอ
อืมแค่นี้กำลังดีเซ็กซี่เซ็กซี่รุ่นนี้จะเซ็กซี่ขนาด
เซ็กๆไม่ไหวแล้วเว้ยรุ่นนี้ฮอร์โมนฮอร์โมนไม่ค่อยมีแล้ว
อืมรุ่นนี้จะไปหมดหยุดเซ็กซี่ไม่ได้นะ
ใช่เราก็ทำตัวเซ็กซี่เข้าไว้นะ
อืมทำตัวเซ็กซี่ก็
มันจะได้ไม่น่าเบื่อ
ไม่ต้องยอมแก่
มันแก่เมื่อไรละมด
อืมแก่หมดแล้วพอท่านี้เสร็จแล้วนะคะข้างหลังก็แค่นี้กำลังดีนี่มันสั้นไม่ยาวเกิน
สั้นไหมสั้นไหม
ไม่สั้นหรอกแค่เนี้ยแค่นี้กำลังดีสำหรับเธอ สั้นกันนี่เธอก็ไม่งามแล้วเอาข้างหน้านิดนึง
อืม นี่ยังหน้าไม่เตอนะ
ไม่ใช่เธอมันเติร์แต่มันเบ๊ะเกินไง นี่ฉันฉันว่าเธอทำงี้เธอจะดีดีกว่านะ
ไปไปเหรอ
เอออย่าไปทำผมมาเลยอีขี้ขู่ขี้ขู่
นี่คือเหมือนมายุรา
เอาปลายไม่ต้องไม่ต้องงุ้มอย่างนี้ดูดี ดูดีมีเสน่ห์ป่ะหน้าดูเปรี้ยว
เนี่ยเราเราก็ป้ายเหมือนกันแต่ไม่ไม่เช้าจะติด
เอออย่าเออป้ายอย่างนี้ดูดี
โต อะไรก็สองสามปีเสร็จแล้ว
ก็ฉันแหมช่างระดับ ซอยไปตั้งยี่สิบกว่าปีมันจะมาแบ่งเหมือนเด็กเพิ่งในด้านไหนพวกก็จะมาเข้าร้านแล้วมั้งคะคุณน้องขา
ก็จะเสร็จใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
ให้สวยขอโชว์ทรงผมหน่อยนะคะ
เออใช่ชัวร์ชัวร์
อ่ะก้มนิดนึงอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เบาหัวเลยเบาหัว
สไลด์ปลาย
อืมกำลัง
เป็นตัว U ไม่ใช่ตัว V เพราะว่าตัว V จะแหลมเกินเนี่ยกำลังดี
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สนใจก็มาได้ค่ะ70 บาทก็สวยได้ค่ะ ซอยหนีบนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ.